ภาวะหมดไฟคุณก็สามารถเป็นได้ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีภาวะเครียดนะครับท้อหมดกำลังใจ หรือว่ารู้สึกว่ามันชีวิตมันเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่มีไอเดีย ไม่รู้จะไปทางไหนดี หรือบางครั้งเรารู้ตัวว่าเรากำลังถูก freeze หรือว่าแช่แข็งนะครับ โดยการที่เราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้มันเติบโต คุณเชื่อไหมครับว่าชีวิตที่ไม่ก้าวหน้าเนี่ยเป็นชีวิตที่ยากจะทานทนครับ บางครั้งเนี่ยพอมีภาวะ burnout บ่อยๆเนี่ยเราเริ่มที่จะหมดไฟ เราเริ่มที่จะไม่ชอบตัวเอง เราเริ่มที่จะหยุดอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบแก้ครับสำหรับใครที่อยากจะแก้ภาวะ burnout นะครับ The Power U นะครับเป็นคลาสนะครับที่เรียนในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะครับเพียง 1290 เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับเรามาแก้ภาวะ burnout กัน โดยเราเนี่ยจะกลับมาเซตคุณค่าคุณ set zero คุณนะครับ set zero คือกลับมาสู่สมดุลที่มันควรจะเป็นอย่างแท้จริง กลับมาทำความเข้าใจว่าอะไรหยุดยั้งคุณ และอะไรจะทำให้คุณมีไฟต่อไป ซึ่งแน่นอนครับเราเรียนในโปรแกรม Zoom ออนไลน์นะครับเรียนที่ไหนก็ได้ครับวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ ใครสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ